สำหรับ EP นี้ผมอยู่ที่กรุงโซลนะครับ และตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่คาเฟ่โกดังร้างสุด hip ที่คุณจะต้องเช็คอินเมื่อไปเที่ยวเกาหลีลีลีจะแอคโคทำไม คาเฟ่แห่งนี้นะครับ มันมีชื่อว่า Onion หรือหัวหอมนั่นเอง ถ้าคุณมีโอกาสได้ไปเที่ยวเกาหลี และยิ่งคุณเป็นสายคาเฟ่แล้วด้วยแล้วก็ห้ามพลาดเลยนะครับ ที่จะต้องแวะเช็คอินร้าน hip hip อย่าง Onion ที่เขาดัดแปลงจากตึกร้างเก่าๆ ให้กลายมาเป็นคาเฟ่สุดเท่อย่างที่คุณเห็นอยู่เนี่ยแหละครับ เวลาเปิดปิดของที่นี่วันธรรมดาอยู่ที่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มเลยนะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยช้าหน่อย 10 โมงถึง 4 ทุ่ม ความรู้สึกแรกที่ผมเข้ามาในร้านนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าผมประทับใจในการดีไซน์ของความฮิปสเตอร์ของเขามากๆ กลิ่นอายตึกร้างที่ยังคงอยู่ครบและผสมผสานลงตัวกับความโมเดิร์นของเฟอร์นิเจอร์และการตกแต่งร้านอย่างมากเลยครับ ก่อนที่คุณจะเดินไปถ่ายรูปเล่นมุมต่างๆเนี่ยเรามาสั่งอะไรกินกันก่อนดีกว่านะครับ เพราะตอนนี้หิวละเบเกอรี่ที่นี่เนี่ยเขามีให้เลือกมากมายเลยนะครับ เหมาะสำหรับฝากท้องมื้อเช้าไว้ที่นี่มากเลยทีเดียว มีตั้งแต่ขนมปังกระเทียมมินิพิซซ่าแซนด์วิชแบบ to go ขนมปัง charcoal ไส้นมสด ขนมปังภูเขาไฟ โอ้ยเพียบ นอกจากนี้ก็ยังมีกาแฟหอมๆไว้กินคู่กันด้วยนะครับ อร่อยครบจบในที่เดียวเลย กาแฟที่นี่เนี่ยราคาอยู่ประมาณ 4,000 ถึง 4,500 วอนนะครับ อย่างเช่น americano 4.5 ก็คือ 4,500 วอนนะครับ ซึ่งเป็นกาแฟที่ผมไม่ว่าจะไปคาเฟ่ไหนก็จะสั่งอยู่เป็นประจำ ส่วนวานิลาลาเต้อยู่ที่ 5,500 วอนสำหรับกาแฟทั้งสองเขาจะไม่ใส่น้ำตาลมาให้นะครับ ใครที่ชอบรสชาติกาแฟแบบเพียวๆ น่าจะชอบนะฮะ ส่วนคนไหนที่ไม่ชอบดื่มกาแฟ เขาก็มีชานมชาเขียวหรือน้ำผลไม้บริการให้ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ ท้องอิ่มกันละ เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ในร้าน ร้านนี้เนี่ยสวยทุกมุมเลยนะครับ ไปนั่งโพสต์ทำท่าถ่ายได้ไม่ยากเลยนะครับ ยิ่งแต่งภาพให้ดูเก๋ๆใช้ฟิลเลอร์เยอะๆ ยิ่งได้อารมณ์เลยนะครับ ทางร้านเขาเนี่ยสามารถดัดแปลงตึกร้างให้กลายไปเป็นคาเฟ่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ เก็บรายละเอียดแม้จะเป็นตึกเก่า แต่ก็มีความโมเดิร์นแฝงอยู่ ผมชอบมากเลยครับ ก็เลยทำคอนเทนต์นี้มาไว้ให้เป็นไอเดียกันนะครับเพื่อคุณที่กำลังจะเดินทางมาเกาหลีเนี่ยเผื่อจะได้แวะมาที่นี่มาจิบกาแฟถ่ายรูปเก๋ๆกันบ้างนะครับ การเดินทางมาร้านนี้เนี่ยหาไม่ยากนะครับ พอถึงสถานีซองซูเดินออกทางออกที่2นะฮะแล้วก็เดินตาม map มา ก็จะเจอร้านนี้ตั้งเด่นอยู่หัวมุมเลยครับ สังเกตง่ายครับด้วยรวมนะฮะประทับใจเบเกอรี่นุ่มอร่อยและแปลกใหม่มาก ส่วนกาแฟอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ก็ถ้าคุณได้แวะมาเที่ยวเกาหลีแล้วก็อย่าลืมแวะมาที่ร้าน Onion กันนะครับ